ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ล่าตำนานลีกอังกฤษนะครับผม ก็รอบนี้มีทั้งสตีเวนเจอราร์ดชาบี้อลองโซเนาะ พอนแกสคอยสโคกิ๊กอะไรเงี้ยเดนิสเบิร์กแคมด้วยเนาะ เหมือนมันจะกำลังตีตำนานรอบสองกับรอบสามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง จัดไป อย่าให้ อย่าให้เหลือ จัดไป โอ้โหอุ้ย อ้าว ตัวที่เก้านะครับนึกว่าจะเน่าซะแล้ว ฟากเนอร์นะครับมาโซอาคูนี่แฟนตาซีเหมือนจะเก่งอยู่นะตัวนี้ตัวทำแต้มเลย เคอร์ซาว่านะครับผม พาเรเดส วาลาซิก เนียง บูโน่กุยมาเลสนะครับ กามาร่านะครับมาลุ้นกันนะครับตัวนี้ ว่าจะเป็นตำนานตัวไหน จัดไป โอ้โหแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ อายุยี่สิบปีนะครับผมก็ ก็ยังดีกว่ายี่สิบสองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ไม่ยอมพลิกนะครับผม ก็ รอบแรกได้เหมือนได้ของแถมมาเป็นแลมพาร์ดอายุยี่สิบก็นับว่า ก็ไม่เลวนะครับผม จัดไปที่ รอบที่สองนะครับ รอบที่สอง ตุ้ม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 โอ้โห เกลือสุดๆนะครับ เบนเดวี่นะ เฟกฮุกลี่ โจอาควินโอ้ยังไม่เลิกนะครับแมนดาโกรา ฮัมซิก มาลิกมาลิกฮัมซิกฮัมซิกฮัมบวย โรดิโก้ลีดยูไนเต็ดนะครับผม ชูโอเมคอสตา ให้วอร์ดพาวนี่ค่าฟรีคิกน่าจะไปถึงเก้าสิบเก้านะครับ เชกิเวนและสุดท้ายสุดท้ายขอใครดีขอกิ๊กหรือไม่ก็เจอหลาดนะครับ เจอหลาดมาเจอหลาด โตมัสโรซิกรี อายุยี่สิบสองอีกตั้งหากเย็ดเค <laughs> มาดูกันที่ครั้งสุดท้ายนะครับผม ว่าจะ จะเป็นยังไงนะครับ ครั้งสุดท้าย ขอเจ็ดดาวสัก สองตัวนะ สองตัว โอ้โห ตัวเดียวนะครับ แลมเซ่นะครับ วอลชมิชนี่ เคอร์เรอร์นี่ไจแอนท์คิลเลอร์นะครับผม ชากรานี่อองลีบอกว่าไม่อยากดูเลยนะครับ ชากรา สปาชิกเฟนิยุต จอห์นนี่คาสโต โซซา ลาเมล่านะครับ กิลเบโตซินวา ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายขอเจอลาดเยาวชนนะ เจอลาดได้ไหม one two three ไอ้เหี้ย โอ้ปีเตอร์เช็ค genius นะครับผม อายุสิบเก้าแต่ว่าก็ genius อืม ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะดีใจหรือ เสียใจดีนะครับ ปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็ค จริงๆก็ไม่ใช่ตำนานนะ เมื่อวานเพิ่งลง แข่งอยู่ยี่สิบสามอยู่นะครับ <laughs> ขอ อันนี้มันเลือกได้ใช่ไหม แมนยู ดาวิด เดเคอาร์ ป็อกบา บูโน่ แรดฟอร์ด บูโน่แล้วกันนะ ขออายุต่ำๆนะครับ บูโน่ เฟอร์นันเดส บูโน่ บูโน่ สิบเก้า สิบแปด โอ้โห ไอ้เหี้ย บูโน่ ยี่สิบสอง พูดได้คำเดียวว่า โคตรเกลือ ขอดูวิเตอร์เช็คสักหน่อย โอ้โห เจอ speed กับเทคนิคเข้าไป เห็นแล้วก็ ท้อแท้นะครับผม Big please Big please วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ สวัสดีครับผม